สวัสดีครับ พ้อช่องบ่าวเต็กพี่น้อง มื้อนี้บ่าวเต็กพามากินขนมดอกจอกพี่น้อง ขนมดอกจอกผม ของแบบขนมแบบที่มันหากินยากพี่น้อง เดี๋ยวนี้ครับผม หากินยากพี่น้องครับ ขนมดอกจอกเนาะ พอดีได้มาแบบประมาณ 10 ดอกครับพี่น้อง เอามากินสู่พี่น้องเบิ่งครับผม มา พี่น้องกินครับผม วันนี้ได้ของง่ายๆพี่น้อง ขนมดอกจอกพี่น้อง ครับ นี่แหละ ขนมดอกจอกใส่งาผมพี่น้อง แซ่บพี่น้อง กรอบ งาหอมครับผม ว่ารูปดาว งามไหมน้อง งามปะครับ รูปดาวครับ รูปดาว นี่มุ่นไปแล้ว เขารถแฮงเพิ่น มันหวาน กรอบพี่น้อง ยังกรอบพี่น้อง ถ้าบ่ใส่ไอ้ไข่หลายมันสิบ่กรอบ มันสิแบบนิ่มเนาะ เนาะพี่น้องเนาะ นี่ใส่แป้ง คือส่วนผสมพอดีครับผม ทอดมากรอบพี่น้อง กรอบ กรอบแฮง เหลือสองดอก แซ่บพี่น้อง มันกรอบหวาน สามรสครับผม <coughs> แบบ เดี๋ยวมื้อนี้บ่าวเต็กเอาไว้ส่ำนี้ครับผม อันนี้ เอาไว้ให้ลูกสาว ลูกสาวขอซั่นว่า ก็บ่อยากกินหลายนะพี่น้อง มันหวานครับพี่น้องครับ มันหวาน มันหวานนะ มันหวานแล้วมันกรอบ มันหวาน มันแซ่บเลยอะ กินแล้วแบบมีแฮงพี่น้อง เฮ็ดงานเมื่อยๆ กินอะแซ่บครับพี่น้อง เฮ็ดงานเมื่อยๆ กินแล้วแบบหวานๆ แซ่บครับผม บ่าวเต็กขอตัวครับผม เอาส่ำนี้แล้วละ เนาะพี่น้องเนาะ บ่าวเต็กขอตัวครับผม สวัสดีครับ